สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการสร้างไฟล์งานสำหรับพิมพ์กับเครื่อง Mimaki นะคะ ซึ่งสามารถพิมพ์และตัดไดคัตได้เลยในตัวนะคะ ก่อนอื่นฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ
สำหรับขั้นตอนในการทำไฟล์งานนะคะสำหรับพิมพ์ห้า layer หรือ ห้า ชั้นนะคะ ง่ายๆเลยนะคะคือให้ลูกค้าสร้างไฟล์งานของเราขึ้นมาก่อน ออกแบบให้เรียบร้อยนะคะ โดยแบ่งเป็น layer ที่หนึ่ง layer ที่สองนะคะจะเป็นสีดำนะคะ layer ที่สาม จะเป็น layer ของชิ้นงานที่เราจะอ่านด้านหน้านะคะ ส่วน layer สุดท้ายคือเส้นตัดนะคะเส้นตัดเมื่อเราสร้างเส้นตัดขึ้นมาแล้วนะคะ ให้ใช้ plugin ของตัว Mimaki RasterLink นะคะ กดที่ plugin ตัวนี้เลยนะคะ จะมี เป็นการเปลี่ยนเส้นนะคะ ให้เป็นเส้นสีเขียว เพื่อที่ตัวซอฟต์แวร์จะได้คำนวณถูกว่าเส้นสีเขียวตัวนี้ คือเส้นตัดนั่นเองนะคะ อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ก็คือว่าตัว งานด้านหลังเนี่ย เราจะทำการ reflect งานหรือว่า mirror งานนั่นเองนะคะเพื่อที่ว่าเวลาเราพิมพ์ ห้า ชั้นเนี่ย เราจะมองงานได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ถ้าเรา mirror นะคะไปติดกระจกนะคะ ก็จะสามารถมองงานที่อยู่นอกกระจกได้นะคะ ทีนี้อยู่ที่การเซฟงานแล้วนะคะ การเซฟงานเราก็จะเซฟเส้นตัด กับ งานที่เป็นด้านหน้าไปก่อนนะคะ ก็เซฟตั้งชื่อว่าหนึ่งก็ได้ค่ะ จะได้จำง่ายๆนะคะ ว่าเลขหนึ่งก็คือ ตำแหน่งหน้าหรือว่าอยู่ด้านบน นะคะ รอโปรแกรมเซฟจนเสร็จนะคะ แล้วก็มาเซฟ ขั้นตอนที่สองนะเซฟเส้นสีดำเข้าไปนี่นะคะ เป็นแค่เส้นวงกลมธรรมดาเองแล้วเราก็ใส่สีที่เป็นสีดำเข้าไปนะคะ เพื่อให้สีขาวหรือ shading นะคะทำการบล็อกแสง ของชิ้นงานที่เป็นด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองนะคะ ต่อไปก็เป็นการเซฟ layer สุดท้ายแล้วนะคะ เป็น layer เกี่ยวกับ ด้านหลังที่เรา mirror ไฟล์เอาไว้นะคะ ตั้งชื่อให้เป็น สาม ก็ทำการเซฟนะคะ เปิดโปรแกรม RasterLink นะคะ เพื่อ Open ไฟล์งานเข้ามานะคะ ตัวโปรแกรม RasterLink เนี่ย เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับสั่งพิมพ์ไฟล์งานนะคะ เลือก resolution เลือกความละเอียดต่างๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งสามารถคำนวณต้นทุนหมึกได้ด้วยนะคะ ทำการ สร้าง งานที่เป็นสีขาว โดยไปที่ ตรงนี้นะคะ เพื่อสร้าง Special Color ให้มันเป็นสีขาว แล้วก็ Create จะมีงาน เด้งขึ้นมานะคะ อีกหนึ่งชิ้น เป็นสีขาวนะคะ ก็ให้ทำการ Duplicate มัน เพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้น นะคะ ส่วนตัวสีดำเนี่ยให้เปลี่ยนไปเป็น Shading นะคะ โดยที่ไปที่ Property แล้วก็เลือก Shading จากนั้นทำการรวมชิ้นงานโดยให้ shading เนี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วก็ขาวจะอยู่คั่นระหว่าง shading ลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วก็กดตัวนี้ค่ะ Composite กด yes นอกจากจะพิมพ์ได้ห้า layer แล้วนะคะ ตัวเครื่องยังสามารถ die cut ได้เลยนะคะ ทำให้เราสะดวกมาก อันนี้ layout ชิ้นงาน ว่าต้องการกี่จำนวนนะคะ ต้องการวาง mark นะคะ แล้วก็ สั่งระยะห่างนะคะของชิ้นงานได้นะคะ ตัว Q นะคะ หรือว่า Quality เป็นคำสั่งในการเลือกความละเอียดนะคะของตัวเครื่อง อันนี้เราก็เลือกตาม นี้เลยนะคะเมื่อเราต้องการสั่งพิมพ์นะคะ แล้วก็ไปที่ไอคอนตัวรูปเครื่องปริ้นนะคะ แล้วก็ทำการเลือก Print and Cut
แล้วกด Start นะคะ งานพิมพ์ ห้า ชั้นหรือ ห้า layer นั้น เหมาะกับงานพิมพ์ประเภทสติกเกอร์ใส สติกเกอร์สูญญากาศใส เพื่อนำไปติดตั้งลงบนกระจกหรือกระจกรถยนต์นั่นเองนะคะ ทำให้สามารถมองเห็นงานได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้วยความเข้มข้นและทึบแสงของหมึกขาวนะคะ ทำให้งานพิมพ์ทั้งสองด้านของเรานั้นไม่ทะลุเข้าหากันค่ะ อีกทั้งตัวเครื่องยังมีฟังก์ชันไดคัตในตัวนะคะ ทำให้สามารถพิมพ์แล้วก็ไดคัตได้เลยทันทีนะคะ พิมพ์สี พิมพ์ขาว สามารถไดคัตได้เพียงเครื่องเดียวเท่านั้นนะคะ ทำงานได้ครบเลย เหมาะกับงานทุกประเภทเลยนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับเทคนิคการสร้างไฟล์งานพิมพ์ ห้า ชั้น ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าเทคนิคนี้จะช่วยให้ลูกค้าได้ไอเดียในการสร้างสรรค์งานเพิ่มขึ้น สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อ้อ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะคะ